สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจิกันอีกครั้งค่ะ กับรายการป้ายยาพาเพลินค่ะ วันนี้อาจิได้ชิ้นนี้มาค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะกันดูนะคะว่าข้างในเป็นอะไรค่ะ อาจิสั่งมาจาก Shopee ค่ะ มาค่ะ ก็กว่าจะได้คลิปนี้มาก็ใช้เวลานิดนึงเนาะ เดี๋ยวเรามา มาดูกันค่ะว่าอาจิ ได้อะไรมา แกะมาแล้วค่ะ มาเป็นกล่องเลยค่ะ <laughs> มันอาจจะยุยี่นิดนึงเนาะ ขอเคลียร์ตรงนี้ออกก่อน หน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีอีกกล่องนึงค่ะ ก่อนหน้านี้ที่มาแล้ว เป็นแบบนี้ สามกล่องนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูภายในกล่องกันค่ะ ว่าเป็นอะไร แต่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะว่ามันคือกล่องรองเท้า ให้ดูกล่องแรกก่อนเลย กล่องนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวขอ วางกล่องนี้ลง สองกล่องนี้ลงไปก่อนนะ นี่ค่ะ กล่องแรกจะเป็น เป็นรองเท้า ผ้าใบค่ะ เป็นแบบนี้รองเท้าผ้าใบ ดีไซน์แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ มีช่องมีรู หน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ ที่ชอบก็คือเหมือนเป็น เกล็ด แบบนี้ค่ะ เหมือนเป็นเกล็ด มองเห็นไหมคะ อาจจะไปไม่ถึงกล้องนะคะ เดี๋ยวยังไงให้กล้องช่วยซูมเข้ามาข้างใน นี่ค่ะ จะเป็นเกล็ด เดี๋ยวอาจิเอาออกมาให้ดูทั้งสองฝั่งเลย แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเก็บกล่องก่อน ในกล่องค่ะ เขายังให้แถมถุงเท้ามาให้หนึ่งคู่ มาค่ะ เดี๋ยวให้ดูกล่องแรกชิ้นนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันค่ะ ตัวนี้ เขาจะก็มีที่ดันรองเท้ามีอะไรมาให้เรียบร้อยนะ เป็นโฟมดันมา แป๊บนึงนะคะ ตัวบอกเบอร์จะอยู่ด้านในค่ะ จะเป็นป้ายเล็กๆด้านใน ตัวนี้เบอร์สี่สิบสี่ แต่เรามาวัดขนาดกันดูดีกว่า เดี๋ยวจิขอทำการวัดขนาดก่อนนะคะ จากปลายรองเท้าจนถึงส้นรองเท้าค่ะ ตัวนี้จะอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ นิ้วก็จะประมาณ หนึ่งนิ้ว สิบเอ็ด นิ้วค่ะ สิบเอ็ด นิ้ว สิบเอ็ด นิ้ว เกือบ สิบสอง นิ้วเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอวัดอีกที สิบสอง นิ้วค่ะ อยู่ที่ประมาณ สิบสอง นิ้ว ความยาว เดี๋ยวดูความกว้างค่ะของคู่นี้ ถ้าวัดจากส้นเท้าก็จะประมาณ เกือบเก้าเซนเนาะ ถ้าเป็นด้านหน้าก็จะประมาณ สิบเอ็ดเซน สิบเอ็ดเซนติเมตร เดี๋ยวเรามาทำการลองรองเท้าคู่นี้กันค่ะ แต่อาจิจะไม่ได้ใส่ถุงเท้านะ เผื่อใส่ถุงเท้าได้นะคะ แต่ทุกคนเวลาสั่งรองเท้าจากอินเทอร์เน็ตก็ต้องระวังระวังไซส์ตัวเองนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ ทำการลอง ไม่ต้องถามนะคะว่าทำไมอาจิใส่แล้วดูยาว เท้าของอาจิค่อนข้างยาวค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นประมาณนี้ รบกวนให้กล้องซูมหน่อยได้ไหมคะ นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกล่องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ คู่นี้อาจิก็ใส่ได้พอดีเลย แต่ต้องใส่ถุงเท้าเพิ่มเข้าไปค่ะ เพื่อจะได้ให้มันพอดี มาดูกล่องนี้ค่ะ อาจิสุ่มกล่องเลย ไม่รู้ว่าเป็นเบอร์อะไร ได้ถุงเท้ามาเช่นเดียวกัน เป็นสีเดียวกันเลยค่ะ แต่ตัวนี้จากที่จับดูไซส์เล็ก เป็นไซส์เล็กค่ะ ไซส์เล็ก อันนี้ดูซิแยกกล่องออกไปก่อน จะได้ง่ายเนาะ จะได้สะดวกต่อการรีวิว มีตัวดัน เนี่ยกล่องนี้เก็บก่อนค่ะ เดี๋ยวขอดูไซส์รองเท้า ตัวนี้เป็นเบอร์สามสิบแปดค่ะ ไซส์สามสิบแปด นี่ นี่ค่ะ ก็จะเป็นทรงเดียวกันแบบเดียวกัน สีแดงเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาวัดขนาดค่ะ ความยาวตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลัง ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเซนค่ะ ประมาณนี้ ประมาณเกือบสิบเอ็ดนิ้วค่ะ ความยาว และความกว้างของหน้ารองเท้าก็อยู่ที่ประมาณ สิบเซนติเมตรค่ะ ข้างหน้านะ ดูข้างหลัง ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณเกือบ เกือบเกือบแปดเซนติเมตรค่ะ ก็ประมาณเจ็ดเซนหน่อยๆ ประมาณนี้ แต่คู่นี้อาจิคงใส่ไม่ได้แน่เลย คงจะลองให้ดูไม่ได้ อ่ะ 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 ลองดูแล้วกัน เผื่อจะได้นะคะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หรอก เล็กไป นี่ค่ะ ยังเหลือ ใส่ไม่ได้ แต่คู่นี้ก็สำหรับ จะบอกว่าเด็กอายุประมาณเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจค่ะ นี่อาจิสั่งมาเลย มาดูกล่องนี้ค่ะ กล่องนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย ดูสิ เขา เขามีให้ทุกกล่องเลย โอ้ เท่าเลย <laughs> สีเดียวกันอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราวัดขนาดให้ นี่ค่ะ คู่นี้ขอดูก่อนนะ ไซส์ที่เขาเบอร์เขาเขียนไหม มา สี่สิบเจ็ด ค่ะ ใหญ่มาก ยาวมากเลยค่ะ ก็จะเป็นรูปทรงเดียวกัน พื้นยางค่อนข้างใช้ได้นะ แต่เดี๋ยวอาจิจะมารีวิวอีกครั้งนึงว่าใส่สบายไหม ก็คือรูป รูปลักษณ์สวย ดีไซน์สวยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อก็ได้ แต่เราไปดูความทนทานกับการใส่ว่าออกมาจะดูเท่ไหม ความยาวค่ะ ตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลังค่ะ อยู่ที่ สามสิบสอง เซนติเมตร ก็ประมาณ สิบสอง เกือบ สิบสอง นิ้วครึ่งค่ะ สิบสอง นิ้วครึ่ง มาดูความกว้างของด้านหน้าค่ะ ความกว้างของด้านหน้าอยู่ที่ สิบเอ็ด เซนติเมตร สิบเอ็ด เมตรครึ่งค่ะ สิบเอ็ด เซนติเมตรครึ่ง สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ก็ได้ค่ะ ใช่ไหม ครึ่งมันห้าศูนย์ไหม หรือสามศูนย์ ครึ่งมันห้าศูนย์เนาะ ส่วนด้านหลังค่ะ ด้านหลังความกว้างของด้านหลัง เก้า เซนค่ะ มา เดี๋ยวอาจิลอง ใส่ได้ไหมเนี่ย โอ้ย เหลือเยอะมากๆเลย ยังไปไม่ถึงด้านหน้าเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นไซส์ผู้ชายแหละ ยาว เขาจะไม่ค่อยกว้างมากนะคะ แต่เขาจะดูเป็นทรงยาวๆแบบนี้ค่ะ เป็นทรงยาวๆแบบนี้ เดี๋ยวเราเอาขึ้นมาให้ดูเลยทั้งสามไซส์ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ไซส์สีนี้ค่ะ คู่คู่หนึ่งที่อาจิได้มาค่ะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยหกสิบหก บาทค่ะ ใช้ระยะเวลาในการจัดส่ง หนึ่ง เดือนค่ะ ที่จีน อันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าอาจิสั่ง ใน Shopee ค่ะ สั่งในโปรแกรม Shopee ด้านนี้เลย ส่วนร้านที่อาจิสั่งค่ะ จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ อาจิก็จำชื่อไม่ได้ว่าร้านอะไร แต่ถ้าใครสนใจชอบดีไซน์แบบนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อ แพงมากก็ เท่เหมือนกันนะ อาจิลองมาแล้ว ลองสั่งมาแล้ว แต่เดี๋ยวเราไปลองใช้งาน ลองดูความทนทานนะคะ ว่าของเขาจะลอกไหม เพราะว่าด้านหลังค่ะ เป็นหนัง ด้านหลังตรงนี้จะเป็นหนัง ด้านล่างตรงนี้เหมือนเป็นยางแข็งๆ แล้วก็จะมีช่องเหมือนช่องลมแบบนี้ ข้างหน้าก็จะเป็นผ้าสีแดง เดี๋ยวลองไปลองใช้ดูว่า มันจะดีไหมอ่ะ ข้างใน ข้างในก็จะเป็นเหมือน ผ้าปกติทั่วไปค่ะ แต่แนะนำให้ใส่เป็นถุงเท้าดีกว่า เพราะว่าถ้าเราใส่ถุงเท้าเข้าไปด้วยแล้วอะค่ะ มันน่าจะทำให้เท้าเรานิ่มขึ้น ดูสิ ว่า แบบนี้ค่ะ นอกจากจะไปเดินเที่ยวได้แล้ว สามารถออกกำลังกายได้ไหม แต่ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามันเบา เบาอะเห็นเป็นยางแบบนี้ แล้วมีแบบนี้ค่ะ เบามากๆเลย เบานะ ไม่แน่ อาจิอาจจะใส่คู่นี้ <laughs> ถ่ายออกกำลังกายด้วยค่ะ เพราะช่วงนี้อาจิค่อนข้างฟิตเหลือเกินกับการออกกำลังกาย อย่าลืมนะคะ อันนี้อาจิมาชวนป้ายยา ขึ้นอยู่กับความชอบของท่านผู้ชมค่ะว่า ชอบตามที่อาจิสั่งมาไหม หรือว่า ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องของอาจิด้วยค่ะ และที่สำคัญค่ะ นี่ค่ะ สั่งจากทางนี้ Shopee ค่ะ ร้าน ร้านนี้เลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดสมัครเป็นสมาชิกได้ที่ OnlyFans แล้วก็ Patreon ค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปออกกำลังกายกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย